กล่อง Pick a Box หนึ่งใบใส่อะไรลงไปบ้าง น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดนี้คือเครื่องปรุงที่จะสร้างสรรค์กล่องสวยน่ารักสมบูรณ์แบบ แต่ยังมีอีกหนึ่งส่วนผสมที่เรายังไม่ได้ใส่ลงไป
สารเคมีเอ็กซ์ป่ะพี่
ไม่ใช่
อะไร หืม
จึงได้เกิดมาเป็นกล่องสุดน่ารักที่มีความแบ๊วอยู่ในตัว ทานตะวัน ไข่ดาว และยังมีน้องๆคนอื่นอีกมากมาย ทั้งหมดนี้นะครับจะช่วยเพิ่มความน่ารักในการส่งไปรษณีย์แล้วก็ปกป้องสินค้าของคุณได้ด้วย สั่งซื้อได้แล้วที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย น่ารักอ่ะ